อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับคุณนำโชคนะครับอ่าผู้ที่ทำสารบำบัดด้วยอัลฟาสปินตัวนี้นะครับ วันนี้เริ่มต้นตัวท่านเองอย่างที่บอกนะครับว่าเริ่มจากอ่าพิการทางสายตา แต่วันนี้เชื่อในอัลฟาสปินแบบสุดซึ้งเลยนะครับและตัวท่านเองนะครับก็เริ่มจากเงินทุนนะครับยังไม่พร้อมนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยครับทำเป็นสถานบำบัดที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นนะครับจากอ่าผู้ที่ป่วยหลาย ๆ พื้นที่นะครับ มาจากหลาย ๆ พื้นที่แล้วมาเช่าบ้านอยู่ตรงข้ามก็มีนะครับก็กลายเป็นว่าวันนี้เราตั้งรับนะครับแต่ที่ออกไปข้างนอกโดยเสียค่าใช้จ่ายแต่วันนี้เนี่ยจะมีคนจากภายนอกเข้ามาบำบัดถึงที่เลย วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่นำโชคครับว่าเอ่อพี่นำโชคครับเริ่มต้นยังไงครับจากตัวอัลฟาสปินนะครับโอเคครับ
อ๋อตอนแรกยืมคุณหลงมาก่อนตัวหนึ่งครับ
ยืมคุณหลงที่อยู่ตรังมาก่อนแค่ยืมมานะครับชิ้นเดียว
ครับที่อยู่จังหวัดตรังกับ ชิ้นเดียวกับที่นอนอันหนึ่งครับ
ครับ กับที่นอนนะครับด้วยการด้วยการยืมนะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็จากนั้นก็ชวนคนมาบำบัดฟรีมั่ง
ครับ
ค่าใช้จ่ายชั่วโมงละร้อยบ้างให้เขาทดลองดู
อืม ครับ เริ่มต้นใช่ไหมครับ
เริ่มต้นฮะแล้วจากนั้นก็บอกต่อๆกันก็มาขึ้นมาก็ได้มีโอกาสมีตังค์ซื้อ
ครับผม อ
อัลฟาสปินเพิ่มอีกหลายตัว
ืม เริ่มต้นเนี่ยครับอย่างที่บอกว่าบำบัดฟรีเนี่ยครับหลายๆเคสเนี่ยเห็นผลชัดเจนยังมีเคสไหนบ้างครับ
ก็มีชัดเจนก็มีไม่ชัดเจนก็มีครับ
อ่าแบบ
อย่างพวกปวดเมื่อยปวดเข่า
ครับผม ครับ
กระดูกสันหลังอะไรพวกนิ้วล็อกพวกเส้นเลือดขอดอะไรพวกนี้ครับ
อื ม
อัมพฤกษ์พอดีไปเจอพยาบาลท่านหนึ่งที่ชื่อคุณจุ๋มนะ
ครับผม
แกปรากฏว่าแกเป็นอัมพฤกษ์และแกทรงตัวไม่ได้มาหลายปีแล้วแกไปบำบัดที่โรงพยาบาลมาสิบปีก็ไม่หาย
ครับ ครับ
ปรากฏแกมาเจอที่นี่แกลองมาที่นี่ทำสามครั้งแกสามารถไปกรุงเทพนั่งรถทัวร์ไปได้เลยแกดีใจมากจากนั้นแกมาบำบัดประจำเลยสองเดือนไม่เคยขาดเลย
อ๋อ หลังจากนั้นก็มีการบอกต่อบอกต่อไปเรื่อย
บอกต่อมาเรื่อยๆลูกค้าแกก็มาเยอะแล้วแกไปบอกเถ้าแก่ใหญ่ๆมาเต็มหมดเลย
ๆจากยืมอัลฟาสปินแค่หนึ่งอันกับที่นอนหนึ่งตัว
ครับผม <laughs> ครับผม
แล้วกลายเป็นวันนี้เนี่ยมีเตียงนอนมีอัลฟาสปินหกเจ็ดตัวกับเตียงนอนเนี่ยจากอะไรครับจากรายได้จาก
ต้องมา มีเตียงมา ครับผม การซื้อจากรายได้จากบำบัดครับพอดีเราเก็บเป็นคอร์สด้วยเราเอาเงินค่าคอร์สนมาจ่ายมาซื้อของพวกนี้เข้ามาในร้าน
บำบัดนะฮะ ครับ อืมคอร์สหนึ่งเนี่ยบอกได้ไหมครับว่าราคาอยู่คอร์สละประมาณเท่าไหร่
ครับผม ก็ บางทีเราก็ให้เขาบำบัดวันละสองครั้งคือเร่งแล้วเขาก็เก็บเขาบางทีคอร์สหนึ่งก็หกเจ็ดพันนะบางคนเขาก็จ่ายหมื่นกว่าทีเดียวเลยบำบัดอยู่เกือบเดือนอย่างเงี้ยครับ
ครับ หกเจ็ดพันต่อคอร์ส อื มได้ข่าวว่าจะมีคนที่มาจากอ่าต่างๆพื้นที่นะครับจากต่างจังหวัดมาเช่าบ้านอยู่ตรงข้ามเลยเหรอครับ
ครับ ผมเป็นคนเช่าอะ
อ๋อพี่เป็นคนเช่า
ผมเป็นคนเช่าก็
แต่ว่าคือก็เขามาอยู่เลยให้มาอยู่ตรงนี้เลย
ให้เขามาอยู่ครับผมเขามาอยู่ ครับผม
นะครับแล้วก็มาอยู่เป็นอาทิตย์เลย
ครับผม เป็นเดือนนะเป็นเดือนตอนนี้เริ่มบางคนก็สองเดือนแล้วครับ
เอาเป็นเดือนเลยเหรอครับอ่ะ และเคสที่ชัดเจนมากได้ข่าวว่าเป็นอะไรนะฮะอ่าเขาเรียกว่าเส้นเลือดจางอ่าเป็นเป็นยังไงครับเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
เกล็ดเลือดต่ำเกล็ดเลือดต่ำกัน คนนี้เข้ามาแบบมืออะไรกระดุกกระดิกไม่ได้พูดก็ไม่ค่อยพูดคอยังยกไม่ได้ขาเกร็งตอนนั่งรถมานั้นต้องประคองมานั่งรถเข็นแล้วพอก็บำบัดได้เดือนปรากฏเวลานั่งรถกลับนั่งหน้าได้เลยแต่ไม่สามารถเดินได้แต่
ครับ
ร่างกายเขาอุ่นขึ้นเยอะเมื่อก่อนมาเย็นเชียบเลยแล้วเดี๋ยวนี้ยกมือดื่มน้ำได้เกาหน้าเกาหลังแล้วบอกคำว่าเจ็บได้หิวข้าวพูดได้ครับแต่ว่าเดินอาจยังเดินไม่ได้แต่แกอัดอัลฟาเบต้าไป
อืม อืม
เป็นสิบสิบกล่องนะตอนนี้ครับ
อืมก็อาการดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะ
สรุปแล้ววันนี้ก็มีสถานที่บำบัดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
นะครับอัลฟาสปินก็ประมาณเกือบสิบชิ้นใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
แล้วเตียงนอนก็ตอนนี้ครบเซตเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วตั้งรับลูกค้าอย่างเดียวเลยวันนี้
ครับผม
ได้ข่าวว่าหลังจากตั้งรับลูกค้าเรียบร้อยแล้วพอที่นี่อยู่ตัวมีเขาเรียกว่าคนบำบัดเต็มแล้วเนี่ยจะออกไปนอกพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ
คิดว่า
คิดว่านะฮะเพราะว่าเราเริ่มมีรายได้จากตรงนี้นะครับเราวิ่งออกไปข้างนอกเราก็อาจจะมีรายได้ในการที่จะออกไปทำบำบัดที่บ้านแล้วก็เชิญคนมาที่นี่
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับแล้วจะได้ดึงลูกค้าเข้ามาที่นี่อีกครับ
ใช่ครับโอเคครับนี่คือตัวอย่างของพี่นำโชคนะครับที่เริ่มจากคนตาบอดนะครับแล้ววันนี้ครับเห็นโอกาสทางธุรกิจแล้วก็เชื่อในอัลฟาสปินกับอัลฟาเบต้าแบบสุดซึ้งแต่วันนี้พาคนนะครับเข้ามาที่จังหวัดสตูลจัดประชุมวันนี้มากกว่าร้อยคนครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับผม ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <chuckles>